มันเสียง สอนอี สีเสียงเศร้า
กล่อมใจเหงาฟังรามใด
ก็
ใจคิดถึง หนุ่มได้นอ ส่งเสียงซอ
มาคราวนม สู้หายกันในสู้ยีหาเด้อแต่สู้จะไปหายแล้วนะบอกดู
ใคร คนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ คนสี
สวัสดีสวัสดีน้องสิมอุดรธานี ร้านส้มตำฝากตัวขอตัวด้วยนะครับซอย1ถึงซอย7แล้วก็ซอยยิกยิก69ครกใหญ่ของเรายังไม่ขึ้นมาครับ ด้วยปีกแมลงทับวีโก้ อีละอีอ่อนอ่อนเสียงอ่อนเสียงอ่อนละเมื่อได้ฟังยามได้ อ่อนอ่อนละแพ้เป็นมองใจ แน่นผู้ใดละตัวโทรศัพท์หน้าบ้าน อยากได้และอยากไปเห็นหน้าคนคอยคอยท่าอยู่สักคนนคร ค่ารถนั้นก็110 บาทเอง ค่ารถนั้นก็110 บาทเองอุดรเวียงจันทน์90 บาทเท่านั้นคนคอยท่าละลงมันได้พี่คนคอยท่าละมอง